ຈະເລີນແຕ່ບໍ່ສະຫງົບ ກູເຄົາລົບແບບນີ້ດີກວ່າ ຈະເລີນແຕ່ວຸ່ນວາຍ ປ່ຽນນາຍົກຕະຫຼອດ ກູເຄົາລົບພັກດຽວດີກວ່າ
โอ้โหบ่าวเตยพล
ครับผม
อันนี้คือบ่าวลาวใต้เนาะ
แม่น
บ่าวลาวใต้บ่ฮู้ว่าสิบ้านเพิ่นอยู่จำปาสักหรือว่าเซกองอัตตปือบ่ฮู้
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นนี่อยู่ใกล้กับเขมรเด้
ใกล้กับเขมร
แม่น
ได้ยินบางข้อมูลว่าลูกครึ่งเขมรอีกบ่หรือจังได
สิแม่น
เออออกคือออกมาต่อต้านไทยตลอดนะ
บางคนเข้าไปคอมเมนต์เขาสิว่าเพิ่นนั่นหนุ่มลาวหัวใจเขมร
บ่คือน่าสิเป็นพ่อเขาเป็นคนเขมร
น่าจะ
เนาะ
น่าจะ
สมมุติว่าเฮาเป็นพ่อเฮาเป็นเขมรเฮาก็สิพร้อมทางเขมรเนาะ
เพราะมีสายเลือด
เพราะว่าสายเลือดเด้
เออก็สิแม่น
แต่ว่าสิ่งที่เพิ่นเว้าว่า คือ
เพิ่น
เว้าเกี่ยวกับประเทศไทยเนาะประเทศไทยเพิ่นบอกว่าประเทศไทยวุ่นวาย
แม่น โอ้
มีหลายพรรคการเมืองและเปลี่ยนนายกตลอดแล้วเป็นประเทศที่บ่วุ่นวาย
อืม
อันนี้คือความเข้าใจของคนแบบว่าแต่คนความเข้าใจของคนแบบบ่ฮู้แบบเนื้อในบ่ฮู้แก่นแท้ของมันคิดว่าการเปลี่ยนนายกใหม่นี่มันสิวุ่นวาย
วุ่นวายเนาะ
แต่สำหรับความเป็นจริงแล้วถามว่าประเทศไทยวุ่นวายบ่บ่เตยพลเอาชับรับเจ้ามาอยู่จักปีแหละจะมาอยู่วุ่นวายบ่ถามนี่
มาอยู่นี่ก็หลายปีเลยบ่เคยวุ่นวายบ่เคยมาสออะไรเลยอีหยังก็คือเว้าในความคิดของไผของมันซะเราเว้ามุมมองของเราก็อาจจะถือของเราอ่ะเราอยู่เราว่าเราอยู่เป็นนั่นเรามักความสงบเราว่า
อืม
คือคนเฮามันก็อยู่คนละมุมมันก็เห็นคนละจุด คือเฮาอยู่ประเทศไทยเนาะอันนี้บ่ได้ว่าไปผิดไปถูกทุกคนนะคือเฮาอยู่นี่นี่เฮาเห็นคนไทยนี่เลือกตั้งรัฐบาลใหม่ตลอดบางเทื่อนี่เห็นเขาเจ้านี่บ่มักเขาไล่ออกได้ไอ้ตด
ไล่ออกแล้ว
เออเขาประท้วงเขาไล่ออกเขาบ่เอาคนนี้นะข่อยบ่มักข่อยบ่อยากเป็นบ่อยากให้เจ้านี่มาบริหารบ้านเมืองข่อยไล่เจ้านี้นี่ข่อยต้องการคนใหม่ แต่ในมุมของเขาคิดว่าเขาเฮ็ดแบบนี้นะมันดีเด้เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนี่เขาต้องการแหละเจ้าเฮ็ดให้เขาบ่ได้เจ้าเข้ามานี่
แน่นอน
เจ้าตัวเขาได้เจ้าต้องมีนโยบายได้เจ้ามาผมจะสร้างนู่นสร้างนี่ให้คุณจะเปลี่ยนแปลงระบอบนู่นระบอบนี่แม่นบ่การเรียนการศึกษาเจ้าเว้าให้มันได้ใจคนว่าจะเพื่อเจ้าจะได้เป็นนายกหรืออยากเป็นผู้ใหญ่บ้านเมืองอะนะ
แม่น อืมอืมอืม
แต่บัดนี้พอเจ้าเข้ามาแล้วผลงานบ่มีมีแต่กินอย่างเดียวบัดนี้เงินเดือนเจ้าได้บัดนี้เงินเดือนเจ้ากับภาษีพี่น้องประชาชนได้ แม่นแต่ว่า จ่ายให้เจ้าเจ้าได้จะได้จากประชาชนบัดนี้เขามีสิทธิ์ที่ไล่เจ้าออก
แต่ว่าบ่าวลาวใต้คนนี้ทุกคนเขาทุกคนเขาไปอันส่องเพจเพิ่นเด้อบ่าวลาวใต้ทุกคนคือเพิ่นว่าเพิ่นมักสงบ สงบมันมีสองสงบได้บ่เตยพล
สงบไปได้
สงบแบบนึงน่ะคือสงบคือบ่มีกิน
สงบ
อยู่ไปสงบบ่กระตือรือร้นบ่มีกิน
บ่พัฒนาบ่
บ่พัฒนาบ่มีหยังเลยแบบ
ใช้ชีวิตแบบ100 ปีจะได้ก็คืออยู่แบบนั้นเลย
หมู่สิขับรถหยังขับรถเก่งรถเบนซ์ก็ย่านะเบนซ์ก็ย่านะแต่ข่อยนี่ปั่นจักรยานนี่พอใจของข่อยเนี่ยอันนี้คือความสงบของคนที่พอใจแบบนั้น
ว่าไงก็ใส่เกิบส้นเข้าเนี่ยก็พอใจแบบนั้น
แต่ว่าความสงบอีกแบบหนึ่งคือความสงบแบบว่าอยู่ดีกินดี
เออ
อยู่ดีกินดีแต่สงบมันแตกต่างกัน
คือแบบอยู่ดีกินอยู่มีอยู่มีกินพี่น้องแต่ว่าบ่มีเรื่องมีเล่าวอีหยังมาให้สอสมอง
แม่น
คือแบบความสนุกสบายทางใจทางกายพี่น้องก็สิความหมายประมาณนั้นเนาะ
บ่าวลาวใต้เนี่ยเราก็อาจสิบ่เคยออกนอกบ้านเนาะเบิ่งคนสิบ่เคยไปไสดอก
แม่นอยู่
บ่เคยออกจากประเทศเฮา
อันนี้ก็ต้องขออนุญาตบ่าวลาวใต้เนาะเห็นบางคนเนี่ยก็คอมเมนต์ว่าเพิ่นนี่เป็นลาวแดงว่าซั่นเป็น
อ๋อ
บ่าวอิหยังก็มนุษย์ถ้ำเนี่ยเด้เขาเว้าให้ลาวนะ
มนุษย์ถ้ำมนุษ ย์ถ้ำรุ่นใหม่มนุษย์ถ้ำอายุยังน้อยอยู่
อืม
มนุษย์ถ้ำอายุยังน้อยนู่นเนาะคันว่าอยากฝากคลิปนี้ถึงบ่าวลาวใต้ว่าถ้าเจ้าอยากฮู้อีหยังว่าการเลือกตั้งดูหรือเปลี่ยนนายก บ่อยนี่มันบ่สงบแท้บ่ให้เจ้าเบิ่งใน Google ก็ได้เนาะเข้าไป search เบิ่งว่าการที่เปลี่ยนนายกใหม่นี่เป็นเหตุสาเหตุอีหยังเพราะยังเปลี่ยนนายกใหม่
ข้อยบ่แม่นข้อยเว้าเด้อันนี้ฝากคลิปนี้ถึงบ่าวลาวใต้เนาะ คือมื้อนี้เลือกตั้งเนาะประเทศไทยเนาะมื้อนี้วันที่8กุมภาพันธ์เดือนหยังก็อ้ายปีหยังก็
แม่นๆๆ ปี
พ.ศ.
2026
2026เนาะว่าง่ายๆเนาะ คือคนไทยนี่เพิ่นอยู่ต่างจังหวัดนี่เพิ่นลงทุนแบบว่าหยุดงานนี่เมื่อเลือกตั้งอยู่
แน่นอนแน่นอน
บ้านเพิ่นเลยได้จังหวัดที่เพิ่นอยู่ได้
แม่น
เป็นหยังเพิ่นคือถิ่มโอกาสถิ่มการถิ่มงานเพื่อไปเลือกตั้งเพื่อเขาอยากได้คนที่มาพัฒนา
พัฒนาชีวิตการเป็นอยู่
แม่น หนึ่งคือถ้าได้คนดีคนมีสมองคนฉลาดนี่มาพัฒนานี่โครงสร้างประเทศชาติบ้านเมืองแม่นบ่เศรษฐกิจดีหยังดีบัดนี้คนอยู่ในประเทศมันก็สิอยู่ดีกินดีเนาะบัดนี้มันก็พากันร่ำกันรวยเด้บัดนี้
อยู่ดีกินดีคือ ปากท้องเนาะเศรษฐกิจดีมันก็พากันร่ำกันรวยที่ละทุกคน
แม่น แม่น
นี่แหละคือประเทศที่เจริญเขาคนไทยเขาคิดว่าถ้าการเมืองดีประเทศก็จะพัฒนาเจริญเนาะคือระบบสวัสดิการหรือว่า
อืม
ระบบรักษาสุขภาพเนาะคือประเทศไทยก็30 บาทรักษาทุกโรคแม่นบ่ล่ะ
โอ้แน่นอน
คือประเทศไทยนี่ไปโรงพยาบาลนี่เจ็บหนักๆนี่เสียเงินบ่พอเท่าใดหนึ่ง
แม่นแหละแม่นแหละ
เพราะหยังเพราะรัฐบาลบริหารดีทุกคนบริหารดีเนาะ
คือบ่าวเตยพลอยากสิบอกจังซี่เลยนะการที่เลือกผู้แทนหรือว่าเลือกผู้นำเฮานี่เนาะผู้นำนี่ก็เปรียบเหมือนพ่อเหมือนแม่เฮาได้ต้นคันสิว่าคันพ่อแม่นี่โง่หรือว่าบ่มีสมองจังซี่นี่
แน่นอนอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้ว
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบ่กุ้มได้
บ่กุ้ม
คันสิว่าเปรียบเทียบนะว่าบ้านๆเฮา
ครอบครัวก็ทุกข์ว่าง่ายซะ
แม่นถ้าว่า
ถ้าพ่อแม่บริหารบ่ดีพ่อแม่บ่รู้จักเฮ็ดบ่จักหาบ่จักเฮ็ดธุรกิจบ่จักเสาะหาเงินครอบครัวก็ทุกข์ทุกคนสังเกตเห็นง่ายๆ
อืม แม่น บะ แม่นบัดนี้ถ้าผู้นำดีผู้นำเก่งพาครอบครัวหรือว่าพาคนในประเทศนี่เฮ็ดจังได๋คนในประเทศนี่สิหังสิมีหาทางออกแม่นบ่เจ้าปลูกมันปลูกหยังเขาสิ ส่งไปประเทศนู้นประเทศนี้เพื่อเขาหาแนวทาง
ข้อย
จังซี่เดะ เขาจะว่าจังซั่น
ก็อยากฝากคลิปถึงบ่าวลาวใต้ว่าข้อยก็ อายุหลายปานนี้แหละเนาะข้อยคิดว่าเจ้านี่อายุน้อยกว่าข้อยแต่เป็นหยังความคิดของเจ้านะ
อืม เดี๋ยว ข้อยถามเจ้าได้บัดนี้เจ้ามาอยู่ประเทศไทยนี่เจ้าเห็นความแตกต่างระหว่างความคิดแล้วก็ความคิดเจ้าเนี่ยเอาข้อยถามเจ้าคืนนี่ต่างกันแบบใดเอา
คือโบราณเพิ่นเว้าเนี่ยคนบ่ออกจากบ้านบ่เห็นด้านแดนไกลคันบ่ไปหาเฮียนบ่ฮ้อนมีความรู้คือบ่าวลาวใต้อยู่แต่ในกรอบเข้าใจบ่
เออ อืมๆ โอ้
คือ คังคกตกสาง
โอ้ขึ้นบ่
หรือคังคกตกบ่อ
โอ้มัน
มันบ่เห็นอีหยังเลยมันวนเวียนแต่อยู่ในหันอยู่ในน้ำหันมันบ่ไปไสเลยเข้าใจบ่ คือคนเฮาอะนะ เจ้ามีการศึกษา สูงปานใดก็อย่าถ้าเจ้าบ่ออกไปหาประสบการณ์นะมันสู่คนไปหาประสบการณ์บ่ได้
แม่นๆคือทฤษฎีมันสู่การที่เฮาลงมือทำหรือไปเบิ่ง
อันนี้จริงเนาะ แน่นอนบ่แน่นอนแหละทุกคน
จากตาเฮาจากที่เฮาสัมผัสแท้ๆอันนี้เว้าความจริงได้คือประเทศไทยนี่ คนบ่ดีนี่เพิ่นไล่ออกคนใดที่แบบว่าสร้างโครงการหนึ่งโครงการนี้เนี่ยเฮาไปเนี่ยเฮาสิเห็นเราได้สื่อเพิ่นเขียนไว้เห็นบ่ไอ้ต้น
แม่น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 
นายกคนนี้เฮ็ดอันนี้ไว้โครงการนี้ผู้นี้เป็นคน
แม่น
เอิ้นว่าหยัง โครงการนี้ผู้นี้เป็นคนสร้างหั้นนะ
แม่นแม้แต่ ป้ายรถเมล์ทุกคนป้ายรถเมล์ก็ คือผู้นั้นสร้างผู้นี้สร้างปีเท่านั้นปีเท่านี้เพิ่นสิจดไว้เพิ่น
เขาเรียกว่าหยังคนไทยเอิ้นผลงาน
ผลงาน
นายกคนนี้
ทุกคน แม่น คือ บ่าวลาวใต้ว่าอยู่ประเทศไทยนี่บ่สงบเนาะวุ่นวายวุ่นวายแบบใดข้อยอยากถาม
บ่มีไดบ่มีได
วุ่นวายแบบใดเอาข้อยอยากถามว่าประเทศไทยวุ่นวายจังไดเป็นหยังเจ้าจึงคิดว่าประเทศไทยวุ่นวายแต่ก่อนข้อยอายุประมาณ15ปีข้อยคิดแบบนี้ข้อยคิดแบบเจ้าตั้งแต่25ปีที่แล้ว
ตอนบ่ได้ขึ้นมากรุงเทพคือกันในต้น
ตอนบ่ได้ขึ้นมากรุงเทพ
ข้อยย้านเด้
ตั้งแต่ยังบ่ได้มีโทรศัพท์ว่าง่ายๆซะ
แม่นๆ
คิดว่าประเทศไทยนี่วุ่นวายแบบ ข่าวนี้ ทำลายการฆ่ากันทุกมื้อ
เป็นหยังบัดนี้มันจึงมีข่าวมีหยังออกมาเพราะคนไทยเขาบ่ปิดบังเนี่ยเขาเฮ็ดข่าวนำเสนอออกมาอยากเตือนสติเตือนภัยสังคมอยากให้คนนี่ตื่นตระหนกอยากให้คนนี่มีความระวังเขาบ่ปิดบังเด้
คือข่อยคิดแบบนั้นคือข่อยคิดแบบนั้นเนาะเป็นหยังที่นี่เฮามาเห็นแล้วเฮามาสัมผัสประเทศไทยแล้วคือทุกมื้อนี่อยากฮู้อิหยังมันก็ระบบ
มันแนวนั้นเด้ อืม
5G แล้วทุกมื้ออยากฮู้อิหยังเฮาก็เบิ่งในโทรศัพท์เนาะคือเป็นหยังประเทศไทยวุ่นวายเจ้าเบิ่งแต่โทรทัศน์
แม่น
เจ้าบ่ได้มาสัมผัสคือประเทศไทยหั้นนะข้อยสิบอกเจ้าง่ายๆงูเหลือมเข้าบ้านเขายังข่าว
คัน
เขาบ่ได้รายงานดอกไม้เด้ประเทศไทยบ่ได้รายงานดอกไม้บ่ได้รายงานสิ่งที่สวยงาม
<laughs> เออ
ประเทศไทยรายงานทุกอย่าง
อันความเดี๋ยวๆๆอันรายงานดอกไม้คือหยัง
รายงานดอกไม้รายงานแต่สิ่งที่สวยงามผลงานนั้นผลงานนี้แต่สิ่งเน่าๆบ่เอามารายงาน
โอ้ความ เออ
คือประเทศไทยเนี่ยเขารายงานทุกอย่างทุกคนผิดก็ว่าไปตามผิดเนาะ
ถูกก็ว่าตามถูกเนาะ
ถูกก็ว่าไปตามถูกว่างนึงข่อยมาข่อยนั่งรถไฟฟ้ามา เขาสิเขียนป้ายบอกว่า
ขอโทษเนาะพี่น้อง
เขาสิเขียนป้ายว่ากำลัง บันทึกเสียงผู้คนพนักงานขายปี้ขายตัวรถเพราะว่าอย่างทุกคนเพราะว่าเขาสิเอาไปปรับปรุงให้มันดีขึ้น
อืม อ๋อ
ทุกคน ลูกน้องแต่ละคนเขาบันทึกเสียงเวลาลูกน้องให้บริการลูกค้าเขาสิเอาไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นคือประเทศไทยเป็นประเทศที่น้ำบ่ได้เต็มแก้วทุกคนน้ำแบบว่าอยู่ก้นแก้วตลอดพร้อมเติมเต็มตลอดให้มันดีขึ้นดีขึ้นพร้อมปรับปรุง
อันคลิปนี้ก็อยากฝากถึงอ้ายบ่าวลาวใต้เนาะอันนี้ก็แบบว่าคนลาวนำกันพี่น้องคำว่าบ่สงบคำว่าที่อ้ายเพิ่นเว้าน่ะคือเฮาเห็นนี่ต่างชาติฝรั่งอิหยังนักท่องเที่ยวนี่เต็มประเทศไทยเดะ
เจ้าว่าฝรั่งโง่บ่เจ้าว่าฝรั่งโง่บ่เข้ามาประเทศไทยนี่ครับ
อ้าว คือคนที่มีเงินนี่เขามีสิทธิ์ที่จะไปประเทศใดก็ได้อยากไปเที่ยวอยากไปเล่นอยากไปนอนประเทศใดก็ได้เพราะว่าเขามีเงินเนาะพี่น้องแต่เป็นหยังเขาถึงเลือกมาประเทศไทยเอา
แม่น
หนึ่งแหละการบริการสองมาแหละมีที่ท่องเที่ยวสามมาแหละมันมีวัฒนธรรมหลายอย่างนี่แหละเป็นหยังคนไทยเพิ่นจึงเลือกคนแบบว่าบ่พอใจเพิ่นเลือกคนมามันมีหลายอย่างให้เจ้ามาบริหารเขาเจ้าเก่ง
แม่น แน่นอนแน่นอน
เขาเจ้ามีความรู้มีความสามารถแท้เจ้าต้องบริหารบ้านเมืองประเทศนี้ได้ดีกว่าคนที่อยู่ปัจจุบันอยู่แล้วเขาจึงเอาใหม่ตลอดมันบ่แม่นว่ามันบ่สงบเด้ความบ่สงบความวุ่นวายที่จะว่านี่คันว่ามันเป็นแนวนั้นแท้มันบ่มีนักท่องเที่ยวในโลกนี่สิมาดอกแต่นี่เฮามันหลายแฮงนะพี่น้องนะอันนี้คือความเป็นจริง
เนาะ คือนักท่องเที่ยวนี่ติดอันดับหนึ่งของโลกประเทศไทยเป็นหยังเพิ่นจริงมาถามว่าบ่สงบแท้เนาะก็อยากให้เจ้ามาเบิ่งนะเขาเจ้าบ่มีเงินเขาจะฝากให้เลยเงินนี่ให้เจ้าขึ้นมาลงมาเบิ่งกรุงเทพมันเป็นจังไดให้
สิกอดข้อพายางเลาะหรอบ่
ข่อยสิพาเจ้า ย่างเลาะจัก2 อาทิตย์เนาะทั้งกลางเว้นกลางคืนย่างเลาะเนาะถ้าเจ้ายังคิดว่าประเทศไทยวุ่นวายแสดงว่าสมองเจ้าตายแหละ สมองนี่ตายแล้วสมองนี่
แสดงว่ามีปัญหาแหละ
มีปัญหาทั้งสมองแหละ
เออ
คือข่อยสิบอกเลยว่าประเทศไทยนี่ รถมอเตอร์ไซค์นี่จอดได้ทุกบ่อน อยู่ใต้ทางด่วนอยู่ต่อหน้าตึกอยู่ต่อหน้าอพาร์ตเมนต์อยู่ต่อหน้าเฮือนบ้านเฮาจอดได้บ่ข้อยถามนี่
อืม
ใส่โซ่แท้ๆมันยังลักเอา
บ่อยู่เนาะ
แต่เป็นหยังคือบ่มีข่าวเพราะคือข่อยว่าแหละรายงานแต่ดอกไม้ ทุกมื้อนี้มันก็เริ่มขึ้นมาเลยเนาะผัวฆ่าเมียเมียตีผัวมันหยังเพราะอิหยังเพราะว่าสื่อมือถือนี่แหละมือถือนี่แหละทุกคนมือถือนี่แหละที่ถ่ายทอดออก
แต่คนไทยเพิ่นออกเบิดได้คนไทยเพิ่นบ่ปิดบังไว้ได้
เฮาก็เริ่มเห็น แม่น เออ
เป็นหยังเพิ่นจังเอาความจริงมาให้พี่ให้น้องให้คนในโลกเห็นเพราะว่าเพิ่นอยากให้คนเบิ่งว่าคนเฮาน่ะมันมีดีและมีชั่วมันก็ปะปนกันไปแต่เฮ็ดจังได๋ให้คนที่ใช้ชีวิตนี่มีสติระวังตัวกับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นคือมันเป็นแนวนี้แต่ว่าประเทศใดมันบ่มีดีบ่มีชั่วมันบ่แม่นคนมันบ่แม่นมนุษย์เด้อพี่น้องในความเป็นจริงใดเนาะไอ้ต้น
แม่น แม่น นั่นแหละทุกคนคืออย่าให้บ่าวลาวใต้มาเลยได้ค่อยเสียดายได้บ่าวลาวใต้เนี่ยบ่าวลาวใต้นี่
ก็เป็น FC แล้วอยู่ข่อยก็เป็น
คือ
FC
อายุยังน้อยนะแต่ความคิดแบบนี้ฮะนะข่อยก็โอ้ข่อยเกิดมาตั้งแต่ ปี 1983เนาะข่อยเกิดมาตอนนี้ก็ปี 2026
แสดงว่าจะเป็นอ้ายเพิ่นบ่
ข่อยเป็นอ้ายแล้วข่อยเป็นอ้ายหลายปีแล้วข่อยเป็นอ้ายหลายปีแต่ว่าความคิดของข่อยนี่คือบ่ได้คิดว่าตัวเองฉลาดนะแต่อัปเกรดตลอดอัปเกรดให้มันทันโลกเนาะแต่เจ้าเกิดมายังบ่ฮอดเนาะ40สมองเจ้าเริ่มเข้าขี้เมียงเลย
เว้าง่ายๆประเทศที่เจ้าบอกว่าวุ่นวายนี่ย่างออกมาแต่ห้องนี้ยังบ่หาหม่องแผ่นดินเหยียบบ่มีเลยนี่
แน่นอน
มีแต่ทางคอนกรีต
แน่นอนอันนี้คือสวนสาธารณะนี่คือสวนสาธารณะนี่ห้องน้ำนี่ฟรี
นั่น
ห้องน้ำนี่ฟรีทุกคนเบิ่งแน่นี่ย่างไปนี่ มีคนทำความสะอาดห้องน้ำมีคนทำความสะอาดตลอดนี่แหละประเทศที่วุ่นวายจ้ะวะ
ขนาดว่าผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยเขายังเปลี่ยนตลอดได้
แม่น
คนที่ดูแลกรุงเทพถ้าบ่ได้ใจเขาเนี่ยเขาหาเรื่องไล่เจ้าออกนะเป็นหยังเขาจังมีสิทธิ์มีเสียงเงินภาษีจากเขาได้น้อยต้น
แน่นอน
เขาเป็นคนให้เงินเดือนเจ้าอ่ะเขาต้องมีสิทธิ์คือวันประชาชนนี่ใหญ่กว่านักการเมืองในประเทศไทย
แน่นอน
มันเป็นแนวนั้นได้อ้าย
คือประชาชนเป็นใหญ่อยู่ในประเทศไทย
อันนี้อยากฝากถึงไอ้บ่าวลาวใต้เนาะ
คือ
เป็นแนวนั้นเด้
ประเทศไทยเป็นประเทศที่บ่สงบเนาะจะเว้าแต่ว่าคนลาวนี่มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยนี่ หลายที่สุด เนาะในบรรดาคนลาวที่ไปต่างประเทศคือประเทศไทยหลายที่สุด เงินที่เศรษฐกิจบ้านเฮาดีดีดี GDP เท่านั้นเท่านี้นั่นนี่แหละเงินฝากจากแรงงานลาวนี่แหละไปข้ามไปฝั่งลาวฮะ เงินบาทนี่แหละที่คนลาวมาหานี่แหละส่งข้ามไปนะบ่แม่นส่งไปให้รัฐบาลเด้แต่ว่าส่งไปพ่อแม่เฮาพ่อแม่เฮาก็ซื้อหันซื้อนี่ทำให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียน
คันบางคนคิดบ่เป็นก็สิ
บางคนคิดบ่เป็นว่าคิดบ่เป็นว่า
ก็ได้แต่ครอบครัวเจ้าหั่นติ
ซุมเจ้าไปหาเงินกับซุมเจ้าก็บ่ได้ฝากให้รัฐบาลนะบ่ได้ฝากให้ ภาครัฐ บ่ได้ฝากภาครัฐแต่ฝากให้พ่อให้แม่เฮาพ่อแม่เฮาก็ไปซื้อเนาะอุปกรณ์ไปซื้อน้ำมุงน้ำมันเสียค่าฟงค่าไฟ
แม่น
นั่นแหละมันเฮ็ดให้เศรษฐกิจหมุนเวียนทุกคน
ซื้อรถน้ำปลาบัดนี้คนที่ขายของก็เจ้าก็ต้องมีภาษีตรงนั้นก็เข้ารัฐคือเก่า
แน่นอน นั่นละทุกคนถ้าบ่มีเงินจำนวนนี้บ้านเฮานี่แย่ได้
แย่
แย่เติบอยู่โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะก็ฝากคลิปนี้ถึงบ่าวลาวใต้เนาะเจ้าอายุยังน้อยแต่สมองเจ้าก็ มันเริ่มเข้าขี้เมียงแล้วข่อยเอาว่าตรงๆเลยสวัสดีครับผม